สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีธนูทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบของเดือนมกราคมปี หกสี่ นะคะ เป็นดวงชะตาด้านความรักนะ ถ้าเราพร้อมแล้วเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ดวงชะตาด้านความรักของชาวราศีธนูในเดือนมกรานะคะ คนโสดนะคะ เขาบอกว่าเดือนนี้หมายถึงจะได้เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่เป็นตัวอัศวินนะคะ ถือถ้วยนะ ตัวนี้ก็เขาเรียกว่ากัลยาณมิตรนะคะ เพื่อนใหม่ที่ดี แต่ก็ไม่สามารถเชื่อได้มากนักนะ แต่ก็ให้ระมัดระวังไว้นะคะ สามารถรับฟังปัญหาของคุณเป็นที่ปรึกษาได้ ถือว่าดีระดับหนึ่งนะ คนที่เข้ามานะจะสามารถร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะ คอยให้คำปรึกษา และเขาเรียกว่าแอบชอบคุณด้วยนะ มันจะมีคนประเภทที่แอบชอบคุณนะคะ โดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะ คือแต่เมื่อใดที่คุณมีความกลุ้มใจอ่ะ เขาก็จะพร้อมที่จะรับฟังนะคะ ช่วงนี้ถ้ามีคนสนิทของคุณนะคะ เข้ามาขอความรักมาขอคบนะคะ ลองเปิดโอกาสเปิดใจดูนะคะ อ่า อีกประการหนึ่งตัวคุณเองนะคะ อ่ะ มันก็จะมีไพ่สีถ้วยตัวนี้เขาบอกว่ามีอารมณ์เบื่อเหนื่อยหน่ายนะคะ คือเหมือนใครทำอะไรก็ไม่ถูกใจซะอย่างนั้นนะคะ เนี่ยเหมือนเขายื่นถ้วยมาให้นะ อ่า รู้สึกว่าเจอคนที่ไม่ ไม่ ไม่แบบว่า เป็นคนที่ไม่ได้ดั่งใจอ่ะ เออ ทุกคนนะคะ ก็ อ่า จะเอาความรักมาให้คุณนะ แต่ตัวคุณนะไม่สบอารมณ์เลยนะคะ บางครั้งมีคนมาทำดีกับคุณ คุณก็เหมือนรู้สึกว่าเขาไม่ได้ดั่งใจคุณเลยอะ แล้วก็ไม่ ไม่เขาเรียกว่าไม่เป็นที่พอใจของคุณน่ะ ต่อให้เขาทำดีแค่ไหนคุณก็ไม่ชอบอะ เออ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้นะคะ อาจจะได้อยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่ามีคนมาชอบมารักคุณก็ไม่เอาอะ เนาะ มันจะทำยังไงได้อะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่เลือกก็อาจจะมีเกณฑ์ได้อยู่คนเดียว แต่ท่านที่ไม่เลือกมากนะคะ ก็จะได้เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจที่ดีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีธนูนะคะ ดวงชะตาด้านความรักในเดือนมกราขอให้สมหวังด้านความรักนะคะ สวัสดีค่ะ